เขาเนี่ยเราก็แก้เกี้ยบ่ะ ลูกจะอูอยู่
น้องแก้มเนี่ยรุ่นพ่อเนี่ย นั่นเหรอสองปีมานะปีเดียว ซื้อใหม่แล้ว
นี่คือการ ถ่ายวิดีโอ
มีเลย
อ่า
ตอนนั้น
นี่มันจิ๊กเอง นี่ นี่
หน้ามีใคร เก๊กรอมีมีเก๊กรอหน่อย
มา มาแล้วมาแล้ว นะ
เออพ่อมันเนี่ย
แนะนำชื่อหน่อยน้อง
ชมพู่
นี่แล้วนี่แล้วแนะแนะนำชื่อหน่อย เดี๋ยว
ถ่ายรูปมันจึงอู้ก็ได้ มันวิดีโอรู้
อืม
แอบจุกเลย
เจ๊ถ่ายรูปแล้วนี่วิดีโออ่ะ อืม อืม
วิดีโอมันอู้อู้ก็ได้ไอ้ยังก็ได้
อ่านี่คือกบ
อืม
ได
นี่คือไ
อืม
้
ก่ อันนี้คือเป็ด
อ่าไอ้ไออัพไออัพ
นี่คือสุนัขนี่คือควายนี่คือไก่
อ่า แล้วน้องชมพู่เหรอ
อะไรเขาไม่ใช่ควายมาดูทำไมมองหน้าทำไม ไปถ่ายทางอื่นไป
นี่
นี่
ไม่ยอมเขาอี้เองเหรอนี่ โอ้ไม่ยอมเขาอี้ก็ต้องมีนะ
นี่แกมาเลย
หมดแล้ว
ถ่ายวิดีโออ่ะ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้
ยงมานี่กะ อ่อนอ่อนย้ายที่จะ
อืม